คือคุณใบหม่อนเนี่ยเขามีความฝันที่อยากจะเป็นแบบแต่งกับโอป้านะครับเพราะว่าเขาดูซีรีส์เกาหลีเยอะมากๆวันนี้ก็จะมาเป็นนี่เลย พี่จุงกิครับ
Yeah. You can't tell me to let go, baby, 'cause I love you, yeah. 'Cause I love you, yeah.
สวัสดีครับแฟนๆช่องแจ็คแฟนฉันนะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันที่นัดมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับบอกเลยว่าเหลือเวลาอีก 9 วันนะครับเป็นงานแต่งของผมแล้วก็นางสาวกิติยาจิตภักดีนะครับคุณใบหม่อนนั่นเองนะฮะก็เลยมาเลือกที่นี่เลยครับผม Artist Studio นะครับผมตึก All Season นะครับชั้น 2 นะครับอยู่ฝั่งเพลินจิตนะฮะคือคุณใบหม่อนเนี่ยเขามีความฝันที่อยากจะเป็นแบบแต่งกับโอป้านะครับเพราะว่าเขาดูซีรีส์เกาหลีเยอะมากๆวันนี้ก็จะมาเป็นนี่เลย พี่จุงกิครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณพี่
สตาร์นะคะเป็นทีมงานของ
สตาร์
Artist Studio ค่ะ
ครับผม Artist Studio นี่เปิดมานานหรือยังครับ
ประมาณได้ 1 ปีแล้วค่ะที่นี่ เจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวนะคะ ที่อยากจะใช้บริการด้านแบบว่าสไตล์เกาหลี ถ่ายพรีเวดดิ้งสไตล์เกาหลีอะค่ะ ทางร้านเรา Artist Studio นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ มาทุกคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งที่นี่ได้เลยค่ะ
ครับผมถึงต้องบอกนะครับว่าที่เลือกที่นี่เนี่ยคือชุดของเขาเนี่ยอันนี้แค่บางส่วนนะครับจริงมีเยอะมากเลย
ใช่
ชุดต่างๆเนี่ยจะเป็นคนเกาหลีดูแลหมดเลยจริงไหม
ใช่ใช่ค่ะ ก็คืออย่างแบรนด์อะค่ะ อย่าง Top CO อย่างเงี้ย ก็จะเป็นมาจากเกาหลีเลย อย่างหรือว่าชุดเจ้าสาวจาก Grace Kelly อะค่ะ ก็จากเกาหลีเลย ดาราต่างประเทศอะค่ะ ดาราเกาหลีอะจะเลือกใช้ 2 แบรนด์นี้ในการออกอีเวนต์หรือแต่งงานได้เลยค่ะ
ครับคือถ้าใครชอบพวกแนวซีรีส์เกาหลีเนี่ยมาถ่ายพรีเวดดิ้งยังไม่พร้อมที่จะแต่งหรือมั่นเนี่ยอยากจะมาลองถ่ายที่นี่ก็ยินดี
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ เพราะที่เนี่ยก็คือครบเลย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าหรือว่าฉากต่างๆ เราไม่ต้องแบบว่าไปออกนอกสถานที่เลย ก็คืออยู่ที่เนี่ยแอร์เย็นๆ แล้วก็มี prop ต่างๆ ให้หมดเลยค่ะ รองเท้า เครื่องประดับต่างๆ แบบมีครบเลย มาแค่ตัวอย่างเดียวได้เลยค่ะ
นี่นะฮะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเบอร์ทางไหนไลน์ทางไหนครับ
ได้ค่ะ ก็คือเดี๋ยวติดต่อที่ Facebook Artist Studio นะคะ หรือว่า IG ที่ Artist Studio เลยค่ะ
ครับผมคือต้องบอกว่าทีมงานเกาหลีเนี่ยเขาจะมาคุมแล้วก็จัดการให้เราหมดเลยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
หรือแต่มีล่ามให้
ใช่ มีน้องล่ามในการช่วยแปลด้วยค่ะ ก็คือแบบว่าไม่ต้องกังวลเรื่องภาษาในการที่แบบว่าใช้ในการสื่อสารได้เลยค่ะ
ครับ ครับแล้วภายในเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นสตูดิโอนะครับมีกี่โซนครับน้องสตางค์
มีประมาณเรียกว่าเป็น 10 กว่าฉากค่ะ ให้เลือกแต่ถ่ายออกมาได้ประมาณ
ครับ
20 ฉาก และที่เนี่ยสมมติว่าโพสไม่เป็นอย่างเงี้ยทางเราอ่ะก็จะมีน้องล่ามคอยในการที่แบบว่าช่วยในการคิดภาพโพสหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ อันนี้แค่บางส่วนนะฮะจริงๆแล้วเขามีอีกหลายฉากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่านะครับขออนุญาตไปแต่งหน้าแต่งตัวนะครับผมเดี๋ยว fitting ก่อน
ได้ แล้วจะออกมาคอยดูว่าจะเป็นเกาหลีหรือเปล่าค่ะ แต่รับรองว่าเกาหลีแน่นอนค่ะ
<laughs> ลองดู โอเคครับผม
Come a little closer. I wanna dance with you.
Everything's moving slower.
오케이, 됐 어요, 됐어요. 오케이, 좋아.
I don't know what it is you do.
오케이, good.
I've been looking at you all night, trying to figure you out.
오케이, good.
Just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down.
오 케이, 미소 지어 주고.
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling.
เป็นไงบ้างครับลูกพี่ ก็ดีนะครับ เพราะว่าอารมณ์เหมือน feel อยู่เกาหลีเลยอะทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในซีรีส์เกาหลีที่คุณใบหม่อนเขาตั้งใจไว้นะครับ ก็ภาคภูมิใจมากครับ
ดีมากค่ะสวยรอดูภาพ คนเกาหลีเหรอคะ คนเกาหลีค่ะ
เอ้า
เป็นคนเกาหลี
สวยมากเหมือนเกาหลีเลย
อ๋อโอเคค่ะ เป็นเจ้าหญิง
La belle
오케이, 됐어요.
La
아하. 오케이, good.
La belle époque. Pour me champagne, love me inside.
ทรงจุงกีอ่ะ
จุงกิจุงกินะครับ <laughs> คุณใบหม่อนเป็นอะไรฮะ
เอสเคลลี่ค่ะ ตอนนี้จะบอกว่าหนัก 20 กิโล แต่สวยมากบอกเลยว่าเหมือนเจ้าหญิงวันเนี้ย
ปังมาก ครับผม
สานฝันแล้วเจ้าหญิงกับเจ้าชาย
ครับ
Oh, Belle Epoque. Oh, sweet Belle Epoque. La Belle Époque. Oh, Belle Époque.
ได้โอป้านะครับ camera very good very good
<laughs>
YouTube YouTube
아, 유튜브?
yeah แจ็คแฟนฉัน
아,
แจ็คแฟนฉัน
jackfanchan.
Yeah.
오케 이.
YouTube YouTube ก็อันนี้เป็นสปริงก็คือเป็นเหมือนแบบธีม Korea ใช่ไหมครับ เป็นดอกไม้เยอะใช่ไหมครับ
สายหวาน
สายหวานสายหวาน
มีเซ็กซี่ มีหวาน แล้วก็เดี๋ยวมีอลังการ
ใช่ ยังไงรอดูกันครับผม
Ooh, baby. People would travel far and wide just to see how your halo shines so bright. Ooh, baby, did you fall from paradise? Wherever we go, I'm on cloud nine, so high, yeah. I got a brand new love, you Take me away, girl, to a new level. It's 7 on 9, I found an angel. Ooh, I found my angel. Come on, I found my angel. Ooh, found my angel. I got a brand new love. You take me away, girl, to a new level. It's 7 on 9.
ขอบคุณค่
오케이, good.
ที่เมื่อกี้พี่เขาเอามาให้แล้วก็เขียนความในใจครับ
ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
됐어요, 됐어요.
ครับวันนี้นะครับก็ได้
ใบหม่อนจะดูแลครอบครัวให้ดีรักลูกรักเมียครับ
ตากล้องนะครับที่มาจากโคเรียนะครับก็คือคุณจุนนะฮะก็ต้องบอกเลยว่า Artiz Studio เนี่ยเขาก็จะมีทีมงานนะครับผมจากเกาหลีนะครับมาเลยก็คือคุณจุนสวัสดีครับคุณจุนครับ
สวัสดีครับ
คุณจุนครับเป็นยังไงบ้างครับคู่แจ็คกับใบหม่อนครับ
두 분이 일단은 너무나도 표정이 너무 좋았어. 그래서 너무 자연스럽게 사진이 잘 나왔던 것 같아서 기분이 좋습니다. 그래서 제가 생각했던 기대 이상 좀 잘 나온 것 같아요.
แล้วจุนเขารู้ไหมว่ามีถ่ายทั้งหมด3คนในรูปที่ถ่าย
응? 아, 나 아침에 들었어요. 아침에 들었어요.
เมื่อตอนเช้าแล้วอ๋อ
일 단 촬영을 할 때 이제 이게 임신 여부를 좀 알고 있어야 이게 조심해서 촬영을 하기 때문에 일단 미리 들었습니다.
ก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมทั้งทีมงานทั้งหมดนะฮะ Artiz Studio นะครับผมที่
ใช่ค่ะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ
ดูแลนะครับผมตัวผมแล้วก็น้องใบหม่อนนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย Artiz Studio เนี่ยทำให้เรามีความสุขมากๆในเรื่องของการตอบโจทย์ที่เราการถ่าย Pre-Wedding นะฮะในธีมแบบ Korea นะครับแล้วก็มันครบรสมากๆทีมงานแบบแปลให้เราแล้วก็จัดการให้เรา
ช่วยเลือกชุดใช่ทุกอย่างแต่งหน้าทำผม
ชุดดีมากบริการดีมากๆแต่งหน้าทำผมเป็นไงเธอ
สวยมากนี่ดู
นะฮะ
อันนี้ชุดพี่ๆเขาก็แนะนำให้ถ้าเราเลือกไม่ถูกพี่ๆเขาก็แนะนำดีดีมากๆเลย
ย้ำหนึ่งอย่างเลยนะครับว่าถ้าใครเนี่ยอยากได้รูปภาพ
อืม
มุมต่างๆเนี่ย Artiz Studio เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ใช่
Artiz Studio มากๆนะครับทีมงานทุกคนขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs>